เดี๋ยวเขาก็ตาม เจ้าของรถ นี่เอานี่ละ เก่งนี่อายุเปลวเลยเหรอไอ้รถเบี้ย
อยู่ตรงนี้แต่คันนี้ไม่มีเลขสี่ครับ
อ๋อเหมือนรถที่ลงแล้วทำคัสซีอะไรบ้าง
ครับ อาจจะไปบรรทุกหนักแล้วก็
หัก
รถติดไฟแนนซ์อยู่ก็เลยไม่ได้ทำเรื่องขอ
นี่สืบเนื่องมาจากอะไรครับ
ก็คือได้รับทราบข้อมูลจากเจ้าที่ตำรวจว่ามีการทลายแก๊งรับจำนำรถในพื้นที่
ครับ ครับผม
จึงเข้ามาตรวจสอบรถเพื่อ ว่ารถคันดังกล่าวทั้งหมดดังกล่าวเนี่ยเป็นของสถาบันการเงินใดบ้าง
อืม
นะฮะ
ถึงถ้าเราตรวจสอบเนี่ยคือ ถ้าเป็นของเรานี่จะดำเนินการยังไง
ก็ดำเนินการประสานงานทางคดีให้แล้วเสร็จแล้วเราก็รับรถคืนให้กับสถาบันการเงิน
แล้วเราจะแจ้งความข้อหากับ
ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัทว่าเขาจะดำเนินการ ทางคดีกับผู้เช่าซื้อหรือไม่ครับ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่คือจะเป็นการคดีคือยักยอกทรัพย์ประมาณนั้น
ครับผมครับ เนี่ยตอนนี้ถ้าเอกสาร ไปถึงก็แจ้งความเอาผิดลูกค้าด้วย ข้อหายักยอกทรัพย์ไง
อ๋อ
ที่บางบริษัทผมจะไม่รับเพราะเขาสะกดคำว่าน้ำใจไม่เป็นไงไม่ได้เข้าใจว่าปัญหาหน้างานมันมีต้น
อ๋อ อ๋อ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 
แต่ยังงงอยู่ไม่มีของธนชาติเป็นไปได้ยังไงผมยังงง
ครับแต่อยู่ที่บ้านพี่ใช้เครื่องที่บ้าน น้องใช้ไฟล์ Excel ทำตาม ตารางนั้นเลยครับ ไม่ยาก น้องเอาข้อมูลลงใน Excel
นั่นอาจจะไม่มีมั้งแต่ ไม่เอาไปได้พี่ ไม่ต้องเลยวะ <laughs> แต่ว่าลายอันนั้นไง
เปิดน้องมาก
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงสีตามในตารางได้เพื่อความสวยงาม ไม่จำเป็นต้องเอาสีเดิมเป๊ะ มีอีกไหม
ไม่มีเลยพี่
<laughs>
มีล็อกนี่
พยายามอย่าให้ข้อความลบ
ไม่รู้เลยพับไทยอ่ะอ๋อเอาฝีนะ
ไม่เดี๋ยวพี่ต้องไปปริ้น
ครับ
หมอเจอแล้วฮะ
อ๋อ
มันเปลี่ยนตำแหน่งตีใหม่
เอามัน
เหลื่อมลงมาข้างล่าง
อืม